เอาอีกแล้ว กัดอีกแล้ว อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว โอ้ยนี่ไงกัดแล้ว กัดแล้ววายเข้าไปแล้ว วัดเลย อ่า หมายประจำเรา ดูที่จะมีตัวไหม แต่บรรยากาศหมายไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ครับ ไม่มีฝูงปลาเล็กปลาน้อยขึ้นนะปกติมุมนี้เนี่ยตรงที่ปลายคันชี้เนี่ย จะปลาเล็กปลาน้อยเพียบเลยอุ้ยกัดแล้ว อุ้ย เอาเหยื่อเราไปแล้ว ขึ้นจิบโชว์ด้วยเมื่อกี้โถเอ้ย เปลี่ยนสีครับ ใช้กล้องนะ กล้องถือ โอเค ใกล้ๆเหมือนเดิม อยู่แถวนี้แหละ เอาอีกแล้ว กัดอีกแล้ว เอออยู่ รอบนี้อยู่ หนึ่งแต้มครับผมกับทีมไม่ป้องจิ๋วนะ ไซส์ใช้ได้อยู่แหละ โอเค กัดรอบแรกเราวัดวืดไปนะ เปลี่ยนสีเหยื่อย้ำไปโดนเลยครับ มาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปเรียบร้อย ปล่อยน้องกลับไป ไปไหนดีกว่า อุ้ยกัดแล้ว กัดแล้ว เอา เราเข้าไปติดถุงแทน ปลาไม่อยู่ เอาอยู่นี่นะ นึกว่าไม่อยู่ครับ ติดถุงมาด้วยมั้ง <laughs> โอเค อีกหนึ่งแต้ม น้องปลามาพร้อมถุง นี่ โอเค ไซส์ดีแต่ก็ยังถือว่าตัวเล็กอยู่นะครับ ปล่อยไปก่อน เอาไว้ใหญ่ๆค่อยเอากลับไปทำอาหารเนาะ อุ้ย ร่วง โอเค หล่นไปแล้ว ลองด้านนี้ดูครับ ทางนี้จะเป็นเหยื่อเราทวนน้ำนะ ลากเหยื่อทวนน้ำ หมายน้ำไหลๆอย่างนี้มีโอกาสกัดมากขึ้นครับ จริงๆลากตามน้ำก็ปลาก็กัดเหมือนกันแหละ แต่ว่าถ้าทวนน้ำ นะเมื่อกี้กัดอีกแล้ว ถ้าทวนน้ำจะกัดง่ายกว่า อ่าเอาแล้ว อุ้ยหลุด โอ้ย หลุด แม่ เบ็ดเรา โหทะลุเหยื่อขึ้นมานิดนึงนะเมื่อกี้ติดไม่เต็มนะเสียดาย ดูซิว่าจะได้ไหม โอ้ย ตีไม่ดีตีไม่ดี อย่าล้นดิ เห็นปลาแล้วอย่าล้นดิ หายเลยหายไปไหนไม่รู้ มีตัวมีตัว เมื่อกี้น้ำนูนพุ่งเข้าหาเหยื่อเลยนะ แต่ไม่กัด อาจจะตัวเล็ก โอ้นี่ไงกัดแล้ว กัดแล้วว่ายเข้าไปแล้ว วัดเลย เรียบร้อย อ๋อก็ใส่ใช้ได้อยู่ ใส่ใช้ได้อยู่ครับ โอเค เมื่อกี้ตียัดเข้าไปแล้ว จังหวะลากกลับมาเห็นมีคลื่นพุ่งเข้าใส่เหยื่อครับ แต่ว่ายังไม่กัดนะ จังหวะแรกเหมือนมันพุ่งมาดูเฉยๆย้ำไปอีก โดนเลย โอเค ถ่ายรูปกัน โอเคครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว ปล่อยกลับไป ขอบคุณมาก